หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่1
สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่1
เป็นวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ แอร์ก็จะพามาลุ้น หวยนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังออกเลขหน้าเนาะค่ะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
เลขท้าย3ตัวนะคะ
9 2 4 9 2 4ฟังอีกครั้งนะคะ
924ค่ะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
424ป่ะ
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
เดี๋ยวยังมีอีกอยู่ของกระเทียเดียว
ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
924 924นะคะได้หลาย้
โอ ยเกือบสาม
มันมีหลายรางวัลอยู่
เดี๋ยวรอลุ้นต่อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
มันมีหลายรางวัลอยู่ดอก924รางวัลเลข
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4
ขอขวดอันนั่นไป
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ตามันอยู่ทาง
1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3หลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
เลขหน้าตัวใดก่อน
กินข้าวน้ำเด้อค่ะมากินข้าวน้ำเด้อค่ะตำบักฮุงรุ่นเลขน้ำค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่2
นี่มาลุ้นอยู่บ้านมนทการนะคะท่านผู้ชม
เออมากินตำบักหุ่งเนี่ย
074ได้เลยนะ
เออมากินตำบักหุ่งผมเนี่ย
เอา บ่ อันหนึ่งจะออกตัวใดฟังมาทั
รางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่
ครั้งที่สอง
2 เลขที่ออก3 2 1 3 2 1ฟังอีกครั้งนะคะ
3 2 1
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก3 2 1รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
3 2 1
แล้วเบิ่งรถเลขเป่าแต่ออกมาในเลขเป่าแต่เบิ่งรถ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เอาก็มาเฮ็ดน้ำกันครับพี่น้องเฮ็ดน้ำกันนะครับ
เป่าแท้ๆได้เลข
เอาลุ้น
มันเป็นแนวนี่
ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคือ นางสาวสมจิตด่านศรีประเสริฐผู้ช่วยผู้ว่าการการเงินการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ และหลักสิบคือผู้แทนกระทรวงการคลังนางสาวชนทิชานวลน้อยนิติกรชำนาญการพิเศษกองละเมิดและแพ่งกรมบัญชีกลาง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
ลุกขึ้นเต้นแล้วมั้ง
โอ้ยทาเต้นก่อน ทาเย่ก่อนเด้อ
แต่สองสามนี่เฮ่แล้วนะ ซื้อบ่ซื้อก็อยู่ในใจนะครับ
3จังได19 19 2 4ที่บัดนี้
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่30ธันวาคม2563เลขที่ออก
8
1 9 1 9 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่30ธันวาคม2563เลขที่ออก1 9
เลขกันทั้งหมดเลยค่ะ19ของนาราบานี่แล้วมา819นะคะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัว
ใบเนื้อ
พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
มาแตใส
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
เลขเพิ่นให้มาเลขกันเส้นเศร้า อันนี้มันมีใบเดียวเหลือใบเดียวไปได้ใบเดียว19เนี่ย
100,000 บาทค่ะ
ไปได้ว่างกดเงินนะว่าเงินอันนี้เนี่ยเพิ่นมาเหลือใบหนึ่ง
เอาเต็มเต็มมาเสี้ยนซาโอ
อันนี้
เต็ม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 
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
เอาแล้วมันนี่อะไรเตรียม
เหลือบ่
บอกแล้วว่า19
แม่นบ่ แม่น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 
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลัก
เอาเราไปไกลๆหน่อย
ป้าเนาะฝันว่าซื้อท่องให้นาราจังได๋ เลขก็อยู่นั่นนารา
โอ้เลขน้ำเล่า
เอาฟังมาที่หนึ่งต่อครับพี่น้อง
พกไปเบ้ากับเล่ามื้อเช้านี่ตื่นไป
อย่ามาข้างบน79แล้วข้างล่าง19
บอกอยู่ว่าแต่ว่าเล่าหนักกับตอนแจงเงินเล่าหนัก 19นะ
ต้องนี่ล่ะ
โอ้ได้บัตรไปได้แล้ว
เสียนซาอุ
นี่นะ
อาจารย์ใหญ่
เสียนซาหัวกับกุ้งเน่าเก้า ของตาฟันแม่นนะคะท่านผู้ชม
เซียนซาอุกุ้งเนา 91 ตาฝันแม่น
ป้าตาปะเนี่ย เก้า
แล้วก็ เลขเด็ดอาจารย์ใหญ่
คนที่คอยลวก
ตาฝันแม่นเซียนซาอุเลขเด็ดอาจารย์ใหญ่เข้าเต็มเต็มครับเฮ
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าค่ะซึ่งแยกไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ได้เฮกันเมื่อแล้วนะคะสำหรับ19เนาะค่ะเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะ
พี่น้องรุ่นรางวัลที่หนึ่งนะคะ
น่าละมันนี่เล่าได้หลายใบอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเล่า819 319มีเท่าใดเราเอาหมดนะคะ
สำหรับอยู่เมืองนอกก็คงจะหลายล้านอยู่นะครับ
เซียนซาอูร้องไห้ต่องวดมาเลย
เซียนซาอุ
กับ เฮีย
โอ้
กับ
เราก็ได้หนึ่งเก้า
โอ้ ใจใจ ใจโอ้19
แต่คนถูกหวยอยู่นี่นะคะ
อ๋อคนเลขติดหนึ่ง
สี่ใบ
ต่อไปท่านประธานค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก
วิ่งเก้าวิ่งเก้าวิ่งเก้าพี่น้องวิ่งเก้าวิ่งได้
ดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
เซียนซาอู
ที่แจง
จะ
แล้วก็
ก็
ทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1 หลักค่ะ
กุ้งเน่าเก้าเนื่องของตาฟันแม่น เลขบึ้งกับเขา
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
กุ้งเน่ากุ้งเน่ากูว่าจังไหนมันกับแมงคักๆเด้อ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
เซียนซาอุ เลขที่อาจารย์ใหญ่ 1661 1991
นั่น
สามสำนักแล้วที่เขาเอา
พี่น้องถูกว่าเนาะ
รอลุ้นรางวัลที่
อันถูกกับแสดงความดีใจน้ำนะคะ
หนึ่งต่อครับ
เต้เต้โชว์กำนี่เพิ่น
นะคะดีใจน้ำ
เอาผู้ใด
โชคดีปีใหม่
ใช่ไหม
ท่าน
นี่ก็มีใบเดียว
เดี๋ยวใจเราตีอยู่ละ20 บาทนะ
ไปถามอันนี้ถ้าสอนเทียมันก็สิใส่ตัวเก่าอย่างว่า
เดี๋ยวล่ะ
เอออันใดกะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
อาลิจ้าที่ใจ19อ่ะ
ได้หมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
ผมได้ไปเขียนไว้เมื่อมันลบ
อาลีชาเด้
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะนางเบญจมาศ พลายสานักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ
ใช้เรียกที่ออกตัวใดนั่นเมื่อซี่อยู่กระดานมันลบเรียกลบ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ก็บ่บอก
ไปเมื่อรุ่นกับถามอีกมันก็ซี่ตัวเก่า
391ลง8
เออก็บ่บอก
ตั้งไปซื้อแล้วชวนเก่านี่แบบ
เอาเราฟัง
เอา
รอลุ้นน้ำกันครับ
19 19แม่นบ่แม่นบ่ตอนเลขพระท่านออก
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เอาไปได้รางวัล
กระเซียนซาอูอันเดีย แล้วก็วิ่งเก้ามาแห้ง
ได้หมายเลข 1 ค่ะ
เก้าได้จักบาท
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายมานะสิมมาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายสำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เอ อเมียดนิ่งนิ่ง
เซียนซาอุเข้าเต็มเต็มนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวตอนเย็นประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มรอติดตามคลิป
รอติดตามนะคะ
ที่จะนำเสนองวดวันที่
อย่าดิ
นายชาญณรงค์ พานิชนันทนกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทชาญธุรกิจ
รุ่นได้อีกรุ่นได้อีก
โอ้ยเสียดายหาตั้งแต่ 819 หลายแต่ว่า 19 ซุ่มอื่นน่ะหลายอยู่
1990 จำกัด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
19ตั้งหลายช่วงนั้น
ตั้งหลายมืองานศพ
เก้าตั้งหลายก็บ่เอาแต่ว่าท่านได้มั่นใจเท่าที่ควรประมาณจะ50%
จะ ไปอุ้มน้องมา
โอ้ยขนาดที่เปอร์เซ็นต์ผมเหมือนแม่สามธงแล้ว
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
นั่งดีๆนะ
ได้หมายเลข5ค่ะ
เอาหามันแม่นมันก็แม่นยังวะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
แม่น นั่งนี่
ผู้แทนภาคประชาชน
หามันแม่นมันก็คือ
นายจุนจูงวง ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์
แม่น
เดี๋ยว
ดิจิทัลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เกี่ยแม่
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เลขถูกเลขถูกเลขถูกเลขไปปีใหม่
โอ้ยข้าเจ้าได้หมอนทองมึงก็ได้จักใบไปเบิ่งค่ะแม่
ซื้อร้อยเดียวนึงใต้ดินน่ะ ว่าเดียว200กระทั่งญาติอีเบลให้มันเคยจมเป็นเกรงใจอีเบลน้ำนี่เลขงวด
และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะ
เอาแม่นี่หลี
หมายเลข6ค่ะ
บ่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
ตั้งแต่ที่แรก แม่ไอ้เสื้อหลายเลย
นางสาวสมจิตด่านศรีประเสริฐ
น้องโค้มแหงบอกค่ะอีแจกมันเสื้อ
ผู้ช่วยผู้ว่าการการเงินการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
123โอ้321
มันจะออก93 บาทนี่
ได้เราจังไป
โอ้ยังว่า2 3 2ก็ยังว่า
3993ยังว่าจะบังหันเทียงกันสอง
ไปได้ก็ 9 เนี่ยนะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
เสียมีใบเดียว วันนี้เลขนะมันใจหน่อย
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
โอ้
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
พี่น้องเป็นจังไหนน้อ หมานบ่น้อหมานบ่
ได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
69 39กับ69ป้าตาปันแม่นกุ้งเน่าเตี้ย
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
เนากุ้งเนา
กูว่ามันแม่นจนกูย้อนใส่แล้วว่า
รางวัลที่ 1งวดวันที่30ธันวาคม
ย้อนใจ
ฟังค่ะฟังฟังฟัง
2563เลขที่ออก
ฟังค่ะฟัง ลุ้นไปพร้อมๆกัน
803628 80328ฟังอีกครั้งนะคะ
628
รางวัลที่ 1 งวดวันที่30 ธันวาคม2563เลขที่ออก
เอ อ 28 ป้า
803628โดยที่รางวัลที่1ค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ803627
ป้าแม่
803627และ803629 803629 รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลข ที่ เซียนเพิ่นโทรมาบอกแอดนะคะตั้งแต่ตองหวัดเนาะค่ะ เพิ่นก็บอก116และ119นะคะ19กะ เขาล่างเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ให้แต่เพิ่นให้ล่างมา28 29แต่28มันมาออกบนเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ และก็มีตาฟันแม่นเนาะค่ะ ตาฟันแม่นเพิ่นก็บอกว่ากุ้งเน่า91กุ้งเน่า91กับเลขบึ้งเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้บอกจนนั้น สีย้อนไส้นะคะ และก็เซียนซาอูค่ะเซียนซาอูเพิ่นก็ให้วิ่ง0วิ่ง9เนาะค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับเลขของเซียนซาอูนะคะเลขเซียนซาอูนี่จะเข้า อีกแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นเลขของเซียนซาอุเนาะค่ะ และ พอปีซ่านะคะ นี่นะคะ3ตัวแตกค่ะสำหรับเลขพอปีซ่านะคะ เพิ่นก็ให้มา258 259 248 264และ268นี่นะคะ เขา3ตัวแตกถ้าเล่น6ประตูก็จะได้เนาะค่ะ ก็จะได้ตรงๆนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะแอดก็ขอแสดงความดีใจกับ ท่านผู้ชมที่ถูกนะคะ ที่ถูก รางวัลในมือนี้เนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังมาถูกแต่งวดหน้าเฮาก็ตามไม่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ